ด่านแก๊สว่ะ ของชอบกูเลยมันใหญ่ด่านนี้ เฮ้ยไอ้เชี่ยแต่เครื่องหมดกำลัง กูว่าแปลกแล้ว เฮ้ยอีกา
ตัวอะไรวะ อีกาคือไอตัวอีกา
อาติด อาติด
เหี้ย
โอ้โหโดนกูด้วย
กูไม่ค่อยได้เจอตัวนี้เลยไอ้สัส โกงปะวะ
ไปเฮียอยู่
โดนปะ
ไม่โดนกูไม่โดน
กูหาตัวเทมไม่เจอเฮ้ย
โดด โดด
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัส
ตานไปก่อนทีหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษลงอยู่
เออไอ้เหี้ย
เอามันเพื่อน จุกเสร็จสองเครื่องอะ
ไอ้เหี้ย
ว่าไง
โดด
สวยเพื่อน ไอ้เหี้ยกูหาตัวเทมไม่เจอไง
โอ้ไอ้เหี้ย เสาขาวน่าจะมีว่ะ เสาขาวเหี้ยอะไรห้องใต้ดินกูเลยไอ้สัตว์ ห้องใต้ดินกูเลย ใจเย็นเพื่อนมันปล่อยหนีไม่ได้ใจเย็น มันยังอยู่บนหัวกู เอ้าทุกคนก็อยู่ใกล้กูด้วยว่ะไอ้เหี้ยมันเห็นนะอีกาติดตัวมันจะเห็นเป็นออร่า <coughs> มัน wallhack ได้แหละภาษาชาวบ้านอะ เอ้ามึงไปแตะโดนมันทำไมแล้วตุ๊กตาหิมะเพื่อนมันก็รู้ที่มีคนมาช่วยกู
แล้วมึงจะค่อยๆนะทำไมวะ ไอ้เหี้ยเราวิ่งอย่างไวนะกูใช่ไหมเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อีกาถ้าโดนจังๆเจ็บทันที
อู้ไอ้สัส
ขึ้นมานี่
คือคุณพี่ก็สวยนะแต่คุณพี่ก็น่ากลัว
เป็นคนซาดิสไง
เอาดิ
สาวขาวใช่ไหมกูว่าแล้วมันมี กูพีเลยห้องใต้ดิน ไม้ต้องมาเล่นฝั่งที่มึงปั่นเครื่องกันอะเพราะฝั่งนู้นกูน่าจะใช้ไปเยอะบ้านใหญ่น่าจะเหลืออยู่ เฮ้ เฮ้ เฮ้เจอกู เอากูไหมไม่เอากลับ
อ้าว แปลก
กลับนะมันกลับนะ
ๆอืม ตามกูไง
ไม่ใจเย็นใจเย็น
วิ่งโคตรน่ากลัวดิ
อีฟ้าโดนซ้ำ
โอ้ย
อีฟ้าโดนซ้ำยับ
<laughs> ไอ้สัตว์ เหี้ยคอโคตรยาว น่ากลัว
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้โหไม่รู้เออ
เฮ้ ไป เฮ้ย ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
มาเปล่าวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หลังหินนี่
ตรงไหนวะ มันปล่อยนกมาวะมึง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยตรงนี้มันไม่มีเครื่อง
เฮ้ยอยากรอดว่ะ ขอรอดได้ไหมครับ
แถวนี้มีเครื่องไหมมีดีเออน่ะข้างหลังในเมสนะมีเครื่อง เนี่ยตรงนี้มีเครื่องปั่นเลยตรงนี้ไกลสุดแล้วไอ้สัส
เอาเลย
เดี๋ยวกูไปดูลุงบิวดิเฮีย แต่ลุงบิวก็ได้เยอะนี่หว่าปั่นเลยดีกว่า <coughs> จูกันตรงที่มึงล้มเลย แถวบ้านเล็กอะไม้เต็มไปหมดอะอีกาถ้ามันปล่อยชนมึงแบบจังๆเลยอะ มึงจะเจ็บทันที
โดนมาละเฮีย
เออ แบบหน้าหงายโดนนกบินชน นกตัวเท่าควาย
เออไอ้เฮียตัวใหญ่ใช่ไหม เอาลวงไงวะน่ะ
ไม่เห็นอะเดี๋ยวแขวน
ตาบอด
อ้าวตรงลุงบิวนี่เอง ลุงมึงอย่าล้มมีคนนะไอเวนมึงล้มกูทิ้งเลยนะ สาวขาวแต่ไม่ทัน นอน
กูไม่ได้ใช้เลยกูหาโทเทมไม่เจอ
เออ แขวนกลาง เอ๊ะ ขึ้นเนินไหมขึ้นเนินวะ เอ๊ะ
นางจะเห็นเราปะวะ
กะเฮียแล้วเพื่อนมึงหลบดีๆดิ ปล่อย
ใครก็ได้แบบ เปิดประตูคนหนึ่ง
มึงต้องไปเปิดประตู
กูก็ได้ ไอ้เหี้ย วิ่งมาได้เลย
โอเค
60ละ70ละเปิดเลยเปล่า
เออ เคนลงไหนลงนู่น
รอก่อนนะ
ไอ้บิวไปไหนกูสงสัยนะไอ้เฮียเนี่ยไปอยู่ไหนเนี่ย
99แล้วไอ้เหี้ย
รอแขวนเลยโอเค เปิดเลย เดี๋ยวกูช่วยเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุด ไม่ได้หลุดหรอกไอ้เหี้ยกูชิดกำแพงเกินไอ้สัตว์เข้าไปละ เจ๋ ฝากช่วยเพื่อนด้วย
กูล่อมันให้เพื่อนอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์แล้วลุงบิวเพิ่งเปิดประตู
รอดไอ้เหี้ยยังไงก็รอดกูลากขนาดนี้มึงต้องรอดอะไอ้สัตว์
มันลีลากันนะไอ้เหี้ย มึงออกได้ออกเลยนะเหี้ยมันลีลากันใช่ไหม